บ้านไร่อุ่นไอรัก ตอนที่ 7 สายลมเอื่อยๆพัดผ่าน จนผ้าม่านสีขาวปลิวไหวเบาๆ แสงแดดอ่อนๆ สาดลอดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง เสียงนกร้องจิบจาบ ราวกับกำลังทักทายกันเป็นนาฬิกาปลุกธรรมชาติ ที่คอยบอกเราว่า เช้าวันใหม่มาถึงอีกแล้ว พิมประภาดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปง ตั้งใจจะนอนต่ออีกสักนิดแต่ก็ไม่ทันไร เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เธอจำต้องลุกขึ้นนั่งหาวอดวอดอย่างง่วงงุนจนน้ำตาไหลคลอเพราะความง่วง หืออะไรเนี่ยแม่ พิมประภาพึมพำงัวเงีย ก่อนจะสะดุ้งโหยงลุกพรวดขึ้นมาเต็มตา ไม่ใช่สิ ไอ้บ้าตะวัน หยุดเลยนะ อย่าแม้แต่จะคิดจะเข้ามา แกยืนรออยู่ข้างนอกห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามก้าวเข้ามาเด็ดขาด พิมประภาเดินไปเปิดประตูโดยที่ยังสวมชุดนอน แต่ว่าเธอพันตัวเองด้วยผ้าห่มหนาราวกับดักแด้ มีอะไรของนาย เธอถามเสียงขุ่น แต่ก็แฝงแววระแวงไว้เต็มเปา โทษคุณก็จะเข้ามาเอาเสื้อผ้าไปอาบน้ำนะสิ เสียงจากอีกฝั่งของประตูลอยมา ที่นี่มันห้องนอนผมนะครับ ลืมไปแล้วเหรอ ให้ตายสิ คุณกล้าปล่อยให้ผมนอนเลี้ยงยุงอยู่หน้าห้องได้ยังไงกันเนี่ย ใจร้ายชะมัด สงสารผิวหล่อๆของผมบ้างสิ พ่อเลี้ยงตะวันบ่นพึมพำ พร้อมกับบิดขี้เกียจยืดเส้นยืดสาย สายตาเหลือบมองไปยังที่นอนสุดหวง อย่างคนทำใจไม่ได้ ในหัวนึกถึงข้าวของของตัวเอง ทั้งที่นอนหมอนข้าง รวมไปถึงผ้าห่มนวมผืนโปรด คิดถึงตรงนี้ พ่อเลี้ยงก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออก ก่อนจะรีบพูดขึ้นมา ด้วยน้ำเสียงจริงจัง ราวกับจะออกคำสั่ง คุณผมยอมให้ใช้ห้องนอนก็ได้ แต่ตู้นั้นของผมมีของสำคัญเก็บไว้ ห้ามยุ่งเด็ดขาดนะ เดี๋ยวผมจะไปหากุญแจมาล็อกไว้ที่หลัง พิมประภาพยักหน้ารับ แม้สีหน้าจะไม่ค่อยพอใจนัก ในใจน่ะ อยากให้พ่อเลี้ยงเก็บเสื้อผ้าแล้วหอบหิ้วไปนอนที่อื่นเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ได้แค่คิด เพราะถ้าอยู่ๆพ่อเลี้ยงต้องย้ายห้อง แล้วญาติๆหรือทนายผู้มีสิทธิพิจารณาความประพฤติของพวกเธอทั้งคู่แวะมาที่ไร่ละเกาะ มันก็คงดูผิดสังเกตอยู่ไม่น้อย เธอยืนหันหลังให้ แล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายเลือกเสื้อผ้าในตู้อย่างหวาดระแวง จนเมื่อรู้สึกว่าเขาใช้เวลานานจนผิดสังเกต จึงได้หันกลับไปมอง นี่นายได้เสื้อผ้าแล้วก็ออกไปเปลี่ยนที่อื่นสิ หญิงสาวตวาดแวดอย่างตกใจ รีบยกสองมือปิดตาเมื่อเห็นพ่อเลี้ยงถอดเสื้อออก และกำลังจะค่อยๆถอดส่วนล่างเพื่อเปลี่ยนไปนุ่งผ้าเช็ดตัว ขอเปลี่ยนตรงนี้เถอะหน้า ผมไม่ถือหรอก ให้คุณดูหุ่นบึกๆของผมบ้าง ถือว่าแค่เปลืองตัวนิดหน่อยเท่านั้น ผมยอมรับได้ พ่อเลี้ยงส่งเสียงออกมาอย่างมั่นหน้า ยิ้มโชว์ฟันขาวให้อย่างกับจะสะกดใจแม่กวางตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะรีบหุบลงทันควัน เมื่อเหลือบเห็นอีกฝ่ายหยิบกรรไกรอันเดิมที่วางบนโต๊ะเครื่องแป้งมาถือมั่นไว้ในมือ จะไม่ออกไปใช่ไหม ให้เวลาคิดใหม่3 วิพิมประภาถามเสียงเย็นเยือก แสงสะท้อนจากกรรไกรวาววับกับรอยยิ้ม เหมือนผู้ร้ายโรคจิตในหนัง ทำเอาพ่อเลี้ยงเข่าอ่อนลงไปนั่งพับเพียบที่พื้นมะไม่ต้องนับผะผมออกแล้วตอนนี้เลย ไปสินายยังจะนั่งหาพระแสงทำไมอีก คุณก็ขยับออกไปจากประตูสิผมไปไม่ได้พ่อเลี้ยงพูดเสียงสั่นที่เห็นแววตาลุกวาวของแม่เสือร้ายเมื่อเห็นพิมประภายอมขยับเปิดทางให้ก็รีบคลานหนีตายอย่างหัวซุกหัวซุน
ว้าย หนูกลัวแล้ว
เขาผวาเฮือกหวีดร้องแต๋วแตกออกมาเพราะตกใจที่อีกฝ่ายปิดประตูตามหลังเสียงดังปังจนเมื่อตั้งสติได้เขาก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกครุ่นคิดในใจอย่างหนักถึงสวัสดิภาพของตนเอง ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆคิดว่าเขาคงจะต้องพลาดพลั้งโดนเสียบพุงกะทิเข้าสักวันเป็นแน่แท้ มีอะไรกันหรือเปล่าคะพ่อเลี้ยงป้าได้ยินเสียงดังโครมครามตกใจหมดเลยป้าจูรีบวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาถามเพราะได้ยินเสียงดังอึกทึกคึกโครมกันอยู่ด้านบนพ่อเลี้ยงถอนใจยาวก่อนตอบออกมาเสียงเรียบเปล่านี่ครับเสียงลมมันตีประตูนะครับ ผมตกใจก็เลยร้องออกมา ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องอย่างแนบเนียน แล้วคุณพริตตี้เป็นไงบ้างครับพออยู่ได้ใช่ไหมครับ คำถามถูกส่งไปยังหมวดพิทักษ์ที่ตอนนี้อยู่ในร่างของน้องพริตตี้สาวหน้าหมวยๆผิวเนียนใสอย่างกับลูกผู้ดีมีฐานะริมฝีปากแดงระเรื่อเหมือนแต่งทุกเช้าเรือนผมประกายแดงส้มดัดลอนปลายอย่างตั้งใจและที่โดดเด่นสุดจนพ่อเลี้ยงต้องหลบตาก็คือหน้าอกคับสะบึ้มที่ดูจะพุ่งนำหน้าความอ่อนโยนทุกอย่างไปไกลหลายช่วงตัว ได้สิคะสบายมากเลยค่ะเสียงแหลมสูงลากยาวชนิดที่ถ้าใครหลับอยู่คงสะดุ้งตื่นท่าทางก็ไม่แพ้กันมือหนึ่งจับผมอีกมือเท้าสะเอวแอนอกเท่าลูกส้มโอส่งให้เต็มสายตาเรียกได้ว่าพ่อเลี้ยงถึงกับกระพริบตาทีๆทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว ทำตัวตามสบายเลยนะครับคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองก็แล้วกันครับ ได้เลยค่ะวันนี้พริตตี้ว่าจะชวนพิมมี่ไปเที่ยวเล่นสักหน่อยพ่อเลี้ยงคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม
คะ
เสียงแหลมใสลากยาวพร้อมส่งสายตาหวานเชื่อมปนขี้เล่นมือหนึ่งตีแขนพ่อเลี้ยงเบาๆอีกมือบิดสะโพกยิกๆทำเอาพ่อเลี้ยงถึงกับชะงักค้างยิ้มแห้งแทบปั้นไม่ขึ้น ได้เลยครับผมไม่มีปัญหา เสียงตอบรับฟังดูลังเลนิดๆพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะใจดีแต่แววตากลับเต็มไปด้วยคำว่าขอให้จบวันนี้ไปอย่างสงบทีเถอะ สวัสดีค่ะพี่พริตตี้สวัสดีค่ะพี่ตะวันทานอะไรกันอยู่คะขอหวานร่วมวงด้วยได้ไหมคะ เสียงใสๆดังมาพร้อมกับร่างระหงของหญิงสาวเรือนผมดำขลับยาวสลวยสวมเดรสสีฟ้ายาวคลุมเข่าผ้าพลิ้วไหวรับกับแสงแดดยามเช้าเธอยิ้มพรายอย่างเป็นกันเองขณะเดินเข้ามาราวกับนางฟ้าเดินเล่นอยู่กลางไร่เขียวขจี ป้าจูคะนี่ค่ะของอร่อยที่หวานติดเอาไว้คราวที่แล้วแบ่งกันนะคะแต่เดี๋ยวป้าช่วยใส่จานให้พ่อเลี้ยงชุดหนึ่งนะคะแล้วก็ของป้าจูอีกชุดหนึ่งค่ะ นั่งก่อนสิคะ คุณหวาน ว้าว ใส่ชุดแบบนี้ดูสวยจังเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพิมพ์ชมกันแบบนี้หวานก็ทำตัวไม่ถูกเลยสิคะ คุณพิมพ์เองก็ทั้งสวยทั้งสดใสมากเลยนะคะ สองสาวยิ้มให้กันอย่างมีไมตรีจิต บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดูอบอุ่นขึ้นถนัดตา แม้ลมเย็นจะพัดมาเบาๆ แต่หัวใจก็อบอวลด้วยรอยยิ้ม พิมพ์ประภาแอบมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆพ่อเลี้ยง ก็พลันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังนั่งดูละครหลังข่าว สวย หล่อ เหมือนคู่พระนางสุด perfect เสียดายนิดนึง ผู้ชายดูลามกไปหน่อย หญิงสาวนึกในใจอย่างหมั่นไส้ปนเอ็นดู จนกระทั่งผู้หมวดสะกิดเบาๆที่ข้อศอก เสียงกระซิบเตือนแผ่วเบา เรียกสติคนที่มัวแต่นั่งเหม่อลอย พิมพ์ประภาสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะรีบหันมาก้มหน้าก้มตาทานอาหารตรงหน้าต่อ พยายามไม่เหลือบมองไปทางพ่อเลี้ยงกับแว่วหวานอีก ราวกับกลัวสายตาจะหลุดเข้าไปในบทละครรักโดยไม่ตั้งใจ เมื่อมื้อเช้าสิ้นสุดลง ทุกคนลุกขึ้นจากโต๊ะ พิมพ์ประภากับผู้หมวดพิทักษ์ยืนส่งน้องหวานที่ขยับกระโปรงนิดๆ ก่อนจะก้าวขึ้นรถด้วยท่วงท่าสง่างามอย่างคุณหนูในละคร พ่อเลี้ยงตะวันเองก็ยิ้มกริ่ม หยิบกุญแจรถขึ้นมาไขประตูให้ด้วยท่าทีสุภาพ ราวกับสุภาพบุรุษประจำไร่ที่พร้อมพาแขกคนสำคัญออกเดินทาง แสงแดดยามสายส่องลอดพุ่มไม้ลงมาทาบทับพื้นดิน ใบไม้ไหวเอื่อยตามแรงลมอ่อน เสียงนกบนยอดไม้ส่งเสียงจิ๊บจ้าบแผ่วเบา บรรยากาศภายในไร่ราวกับเปิดฉากตอนใหม่ของละครเช้า โดยมีพระนางขึ้นรถออกเดินทางไปด้วยกันอย่างชวนฝัน พิมพ์ประภายืนมองตามรถกระบะคันนั้นที่แล่นออกไปทางถนนเล็กๆในไร่ รอยยิ้มจางๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ทั้งหมั่นไส้ ทั้งขำ ทั้งรู้สึกแปลกๆในใจ ข้างตัวเธอ หมวดพิทักษ์ก็ยังยืนกอดอกถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ก่อนจะหันไปแซวเสียงเบา นี่ยายตัวแสบ ตาไม่ถั่วเลยนะ เรานะไม่รู้สึกอะไรในใจบ้างเลยหรือไง รู้สึกดีออกผู้หมวด ฟินจะตายไป เหมือนดูละครรักโรแมนติกกลางทุ่ง ยังไงอย่างนั้น นางเอกสวยหวาน หยดย้อยอย่างกับนางฟ้าลงมาโปรด แต่พ่อเลี้ยงนั่น เขาเป็นสามีเธอนะ ก็แค่ในนามไงเล่า เดี๋ยวมันก็จบเรื่อง แยกย้ายกันไปคนละทางอยู่ดี ปล่อยให้คุณตะวันเขาสวีทหวานชื่นกันอยู่ในไร่ไป ส่วนพิมพ์ก็จะกลับไปเป็นนักข่าวสาวสวยสะบัด ที่ดังเปรี้ยงปร้างในเมืองกรุง พิมพ์ประภาพูดแล้วก็เผลอมโนไปไกล ใบหน้ายิ้มระรื่นตาหยี ราวกับกำลังเล่นบทนางเอกอยู่กลางไร่จริงๆ หมวดพิทักษ์ที่ยืนมองอยู่ข้างๆส่ายหน้าช้าๆอย่างหมดคำจะพูด เดี๋ยววันนี้ฉันจะออกหาข่าว เธอออกไปเดินเล่นที่ตลาดก่อนก็ได้นะ เขาพูดเรียบๆ แต่แฝงความห่วงใย แล้วนัดเวลากลับมาพร้อมกันจะได้ไม่ผิดสังเกต หญิงสาวขมวดคิ้วทันที จะได้ไงกันละลงเรือลำเดียวกันแล้ว จะทิ้งกันได้ยังไงล่ะ หมวด ไม่ดีหรอกมั้ง มันอันตรายนะ เขาพูดเสียงจริงจังสีหน้ากังวลขึ้นมาทันทีไม่อันตรายอะไรหรอกน่านะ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 
สี
เธอแย้งเสียงใส แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆ ดึงแขนเขาเบาๆ พร้อมทำหน้าบูดบึ้ง เหมือนเด็กกำลังงอนก็คุณผู้หมวดเซ่อซ่าจะตายไป เดี๋ยวถ้าเดินไปชนกับโจรเข้าก็ไม่รู้ตัวอีกหรอก เอาเป็นว่าให้พิมพ์ไปด้วยนะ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  ผู้หมวดถอนหายใจยาว ดวงตาคู่นี้ที่เคยใช้จับผิดคนร้ายมานับไม่ถ้วน บัดนี้กลับแพ้ทางกับลูกอ้อนแบบเด็กๆของพิมพ์ประภาอย่างสิ้นท่า เขาเคยผ่านภารกิจนับร้อย เจอคนเจ้าเล่ห์ คนอันตราย หรือแม้แต่คนปากหวานใจแข็งก็รับมือมาแล้วทั้งนั้น แต่กับหญิงสาวร่างเล็กคนนี้ แค่ทำตาโตใส่ ทำเสียงอ้อนหน่อย เขาก็แทบยกธงขาวยอมแพ้ทุกที ในที่สุดเขาก็พยักหน้าช้าๆ เหมือนนักโทษที่ยอมจำนนต่อคำพิพากษาเสียงถอนใจเบาๆดังอีกครั้งก่อนจะเปรยออกมาเบาๆ เฮ้อ ผู้หมวดพิทักษ์ครับ คุณเสร็จเด็กนี่แล้วจริงๆ ก็ได้ครับ แต่เธอต้องเชื่อฟังฉันทุกอย่าง ห้ามแยก ห้ามซ่า แล้วห้ามทำอะไรแผลงๆเด็ดขาด รับทราบค่าผู้กองพิทักษ์ พิมพ์ประภายกมือแนบขมับอย่างตั้งใจ พร้อมทำหน้าทะเล้นประกอบ ก่อนจะหลุดหัวเราะคิกออกมา ราวกับเด็กได้ของเล่นใหม่ หมวดพิทักษ์ถอนหายใจเฮือก มือยกขึ้นนวดขมับเบาๆอย่างคนปลงตก สองเท้าที่เคยเดินในเส้นทางปราบปรามผู้ร้ายอย่างมั่นคง กลับเริ่มลังเลขึ้นมานิดหน่อยกับภารกิจพิเศษครั้งนี้ เขาไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าใครกันแน่ ที่ต้องคุ้มครองใครในภารกิจครั้งนี้ หรือว่าแท้จริงแล้วเขาต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกลากไปผจญภัยโดยสมบูรณ์แบบ ที่ไร่กำนันเข้ม แก้วไวน์คริสตัลใสสะอาดสะท้อนแสงอ่อนๆจากโคมไฟเหนือโต๊ะ เมื่อมือข้างหนึ่งแตะที่ก้านแก้วเบาๆและยกขึ้นด้วยท่าทีสง่างาม ไวน์แดงเข้มราวกับอัญมณีต้องแสงไหวระริก แก้วถูกหมุนวนอย่างเชื่องช้า น้ำไวน์ไหลเวียนไปตามขอบ แสดงให้เห็นเนื้อสัมผัสที่สมบูรณ์แบบ พ่อกำนัน แผนการที่เราตกลงกันไว้ คงต้องเดินหน้าต่อแล้วล่ะ ขืนเลื่อนออกไปอีก ผมว่ามันจะไม่ทันเวลา ชายวัยกลางคนในชุดซาฟารี สีเทาเอ่ยเสียงเรียบ ดวงตาคมกริบไล่มองของเหลวสีแดงที่บรรจงหมุนไปมา ก่อนจิบขึ้นอย่างมั่นใจ ริมฝีปากแตะขอบแก้วเพียงเบาๆ รสชาติแรกกระจายตัวทั่วทั้งโสตสัมผัส กลิ่นหอมของผลไม้สุก และความนุ่มนวลของรสไวน์ให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่ลึกล้ำ เงียบสงัดราวกับไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใดให้รบกวนเสี้ยววินาทีแห่งอำนาจอันน่าเกรงขามนี้ ผมคิดว่า กำนันเข้มอึกอัก มองอีกฝ่ายด้วยแววตาลังเลปนเกรงขาม เชื่อผมเถอะพ่อกำนัน ถ้าคิดจะทำงานใหญ่แล้ว จะมัวแต่กลัว ก็แค่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปก็พอ รับรองว่าผลประโยชน์ครั้งนี้มันคุ้มแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ตามที่ท่านว่า แต่ว่าเรื่องนี้ผม ไม่ต้องห่วง แค่กำนันอยู่นิ่งๆทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นที่เหลือ ผมจะจัดการเองทั้งหมดพอพูดจบ ชายชุดซาฟารีก็ลุกขึ้นตบบ่ากำนันเบาๆก่อนจะเดินออกไปขึ้นรถ พร้อมผู้ติดตามสองคนทิ้งให้กำนันเข้มยืนถอนใจอยู่คนเดียว พ่อกำนันครับ ให้พวกผมตามไปไหมครับมากันแค่นี้เอง ยังกล้าทำท่าวางอำนาจสมุนคนสนิทรีบเดินเข้ามามองตามฝุ่นที่ยังไม่ทันจางทำท่าขึงขัง พร้อมจะวิ่งไปลุยเสียให้ได้เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอย่าเสือกไปยุ่งกับพวกนั้นล่ะกำนันเข้มหันกลับมาตวัดเสียงสั่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวข้าว่าจะร่วมด้วย มันน่าจะได้ผลประโยชน์คุ้มค่าอยู่พวกเองอยู่นิ่งๆก็พอ จะทำอะไรก็รอฟังคำสั่งข้าเสียงของเขาหนักแน่น แต่ดวงตากลับวูบไหวก่อนจะหันกลับไปที่โต๊ะยกแก้วไวน์ขึ้นกระดกจนหมดในรวดเดียวเขามองแก้วเปล่าในมือตัวเองรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปาก ไม่แน่ชัดว่าเป็นรอยยิ้มพึงใจหรือยิ้มอย่างคนที่รู้ว่ากำลังจะเดินลงสู่เกมอันตราย ด้านพิมพ์ประภาและหมวดพิทักษ์ ทั้งสองคนเริ่มต้นภารกิจนักสืบ ด้วยมอเตอร์ไซค์จ่ายตลาดคันเก่าของไอ้ต๊อดที่จอดทิ้งไว้ข้างยุ้งข้าวขับวนไปวนมาในไร่กลางตะวันอย่างไร้จุดหมาย ไอ้คุณผู้หมวดฉันว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะแบบนี้ ทำไมอีก ก็ในไร่นี่พิมพ์เป็นเจ้าของนะจะขับวนหาพระแสงของ้าวอะไรนักหนานี่ตรงนี้เมื่อกี้ก็ผ่านแล้ว ไร่หญ้าสูงๆนั่นก็เคยนอนกลิ้งมาแล้วคอกวัวนั่นก็เคย ไปนอนตีแปลงเล่นมาแล้วพิมพ์ประภาเริ่มบ่นยาวมือก็ชี้ไปนั่นไปนี่เป็นหลักฐานแล้วจะให้ไปทางไหนล่ะ ก็ออกนอกไร่สิคะดูพื้นที่รอบๆจะได้รู้ว่าตรงไหนมีอะไรดูถนนหนทางบ้านคนจะได้ผูกมิตรกับชาวบ้านด้วยไงล่ะสอบติดตำรวจได้ไงเนี่ยจับฉลากมาหรือเอาวัวแลกมาคะตามหมวดทึ่ม โอ้ยก็ได้ออกนอกไร่ก็ได้แต่ทำตัวดีๆนะห้ามมีพิรุธคิดแค่ว่าออกมาเที่ยวหาของกินถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเข้าใจไหมที่แรกผู้หมวดกะว่าจะขับวนให้เพื่อนสาวจอมแสบเหนื่อยและเบื่อแล้วค่อยพาไปส่งบ้านแต่ยังไม่ทันออกพ้นซุ้มประตูไร่สายตาก็เหลือบไปเห็นรถกระบะสี่ประตูสีดำขับผ่านไปด้วยความเร็วจนฝุ่นตลบ สงสัยนักก็ขับตามไปสิหมวดเสียงคนซ้อนท้ายเร่งเร้าจะบ้าเหรอ ขับเร็วขนาดนั้นตามทันก็ปาฏิหาริย์แล้วดูรถเราสิถ้าเร่งตามไปมีหวังพังเป็นชิ้นแน่ๆเขาบ่นเบาๆพลางหักเลี้ยวไปอีกทางในใจก็อดคิดถึงรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ทิ้งไว้กรุงเทพไม่ได้ ทางนี้พ่อเลี้ยงเคยบอกว่าไม่ไกลก็เป็นทางลูกรังแล้ว สุดทางไปถึงไร่ของกำนันเข้ม เลยตรงนั้นไปก็เข้าเขตป่า พิมพ์ว่าเผลอๆไปถึงชายแดนเลยมั้ง สองข้างทางเริ่มเห็นบ้านเรือนปลูกห่างๆกัน พอขับไปถึงเพิงขายของริมทาง หญิงสาวก็ฟาดมือตบไหล่ผู้หมวดรัวๆ จอดจอดจอดหมวด จอดก่อนสิ เห็นไหมนั่นอะไร อะไรอีกล่ะยี่ตัวแสบ แวะกินน้ำแข็งใสกัน เห็นไหม ร้านตรงนั้นไง น่าอร่อยจะตาย รีบจอดเลยนะ รีบกิน จะได้รีบไปต่อ ผู้หมวดถอนใจ นึกว่าจะได้สืบข่าวจริงจัง สุดท้ายต้องจอดเพราะแพ้น้ำแข็งใส พอรถจอด พิมประภาก็รีบพุ่งไปที่ป้ายหน้าร้าน ป้าคะ น้ำแข็งใส ใส่ทุกอย่างเลย ค่ะ พี่สาวคนสวย จะเอาอะไรรีบสั่งนะ อย่าทำพิมพ์เสียเวลา ใหญ่ตัวแสบ ดูนั่นสิ อะไรอีก น้ำแข็งอยู่ทางนี้ มัวมองอะไร ไร้สาระหน้า ผู้หมวดสกิดเรียกให้ดูชายสามคนที่นั่งอยู่หลังร้านขายของ หนึ่งในนั้นยกแก้วไม้ไผ่ขึ้นดื่ม ก่อนจะวางลง แล้วพยักหน้าให้อีกสองคนหันมามอง มองตรงมายังพิมพ์ประภากับผู้หมวดในคราบสาวสวยทรงโต มองกันจนตาแทบถลน ทำไมหมวดสามคนนั้นเป็นใครก็ดูสายตาสิอย่างกับพวกโจรบ้ากาม ฉันว่ารีบกิน รีบไปดีกว่า อะไรกลัวเหรอ ตัวเองนะเป็นตำรวจแท้ๆ ไม่ได้กลัวแต่ดูสภาพของฉันตอนนี้สิ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมา ได้ดังสนั่นจนเสียแผนใหญ่แน่ ทั้งสองมัวแต่ปรึกษากัน ไม่ทันได้สังเกตว่าชายทั้งสามเดินโซเซเข้ามาใกล้ก่อนจะล้อมไว้แบบถึงตัว สวัสดีน้องสาวทั้งสอง มาเที่ยวเหรอจ๊ะ ให้พี่พาทัวร์ที่ไร่ไหม รับรอง สนุกถึงใจแน่นอน ไม่ดีกว่าค่ะ พวกเรากำลังจะกลับกันแล้ว เฮ้ย ไม่ได้สิวะ มาถึงที่นี่แล้ว ก็ต้องเข้าไปดูท้ายไร่กับพี่ก่อน ถึงจะเรียกว่ามาถึง ไปดีๆเถอะนะ คนสวย อย่าให้พี่ต้องหงุดหงิด ไอ้คนที่ดูจะเป็นหัวโจกโน้มตัวเข้ามาใกล้ มือไม้ทำท่าจะขย้ำส้มโอบนหน้าอกน้องพริตตี้คนสวย พิมพ์ประภาเห็นแล้วแทบหลุดขำ ที่แต่ละคนมัวแต่มองน้องพริตตี้ ทั้งที่เธอก็ยืนอยู่ตรงนี้แท้ๆ ผู้หมวดพยายามตั้งสติล้วงมือช้าๆ เข้าช่องลับตรงข้างเอว ถ้าอดทนไม่ไหว ได้ฟาดด้วยด้ามปืนแน่ๆ หยุดนะ เสียงตวาดชัดถนัดหูทำเอาทุกคนชะงักหันไปตามเสียงพร้อมกัน แม่เลี้ยงหวาน คือพวกผมไม่ได้ขอโทษครับ แม่เลี้ยง